ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็น อ่าโทสนะคะ ด้านบนเป็นซิปแบบนี้นะ ตัวนี้เขาจะเป็นลายซีฉลุนะคะ สีกลมนะ ใบนี้เป็นสีกลมนะคะ เขาจะเป็นลายลายซีฉลุรอบใบนะคะ นี่นะ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดู ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นช่องโล่งๆนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กฝั่งนี้นะคะ สองช่องเป็นแบบช่องแบ่งนะคะ นี่นะสองช่อง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องซิปนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ใบนี้ ด้านหน้าก็เป็นช่องซิปนะคะ สามารถใส่ของได้นะคะ ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ด้านหน้าช่องเขาใหญ่อยู่ แล้วก็ ขนาดละกันนะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้ นุ่นวัดจากปากกระเป๋านะคะ ปากกระเป๋าจากฝั่งนี้นะคะ ถึงฝั่งนี้ ปากกระเป๋าเขาประมาณสิบหกนิ้วนะคะ นี่นะประมาณสิบหกนิ้ว ความสูงของเขา ประมาณสิบเอ็ดนิ้วนะคะ โดยประมาณนะสิบเอ็ดนิ้ว แล้วก็ ฐานกระเป๋าของเขา ประมาณห้านิ้วครึ่งนะคะ ประมาณห้านิ้วครึ่งนะ ก็ ไม่มีอะไรใบนี้นะคะ มีแค่นี้นะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดู สะพายเราก็ประมาณนี้ ใบเขาก็คือจุของได้เยอะดีนะคะ ใครชอบใบใหญ่ๆนะ นี่นะคะ อ่าลืมบอกตัวนี้จะเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ ตัวนี้เป็นอะไหล่สีเงินนะ แต่ตัวกระเป๋าเป็นสีกรม